ท่านเก็บค่ะ ค่ะกระเป๋า199 บาท
ค่ากระเป๋าส้มฟรี
ค่ะเราขายกระเป๋านะคะเราไม่ได้ขายส้ม ท่านซื้อกระเป๋า 199เราแถมส้มให้เต็มกระเป๋า
เราแถมส้ม โอ้
โอ้โหใจถึง
ค่ะหิ้วกระเป๋ากลับบ้านได้อันนี้แล้วแต่ความสามารถของท่านนะคะ
เสร็จน้องการ เสร็จน้องการงานเนี้ย สามารถ
<laughs> แล้วแต่นะคะท่านเก็บใส่กระเป๋าค่ะ เก็บได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่เราอยู่ที่เต็นท์นะคะ
มันมีเป็นแปลง
ท่านซื้อกระเป๋าแล้วก็เก็บส้มได้เดี๋ยวเราไปชมวิวกันนะคะกลับมาแล้วมาแวะเก็บส้ม
บายบายผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
ค่ะ 4-5 คนท่านซื้อหนึ่งกระเป๋าก็ได้ช่วยกันเก็บเก็บได้กินได้
แต่เราลำเดียวกระเป๋าเดียวก็ได้
เราเก็บไปกินไปแล้วก็
เก็บไปกินไปได้ค่ะ เก็บไปกินไปได้อันนี้เทศกาลนะคะสำหรับปีใหม่
ยังไม่ได้กินข้าว
ค่ะ ได้เลยหนูได้เลย
เรามา5 คนเราซื้อเป๋าเดียว
ได้ค่ะอันนี้โอเคเพราะว่าเทศกาลปีใหม่ถือว่า สวนสวัสดีปีใหม่ท่านก็แล้วกันนะคะ
คนจ่ายค่าส้มค่ากระเป๋าน่าจะเป็นคนลุงแน่เลยเนี่ยจ่ายค่ากระเป๋านี่
อ๋อสีทา อันนี้เป็นสี copper เราทาเพื่อกันเชื้อราค่ะ
เออ
ท่านสังเกตดูนะคะซ้ายมือของท่าน ต้นตอข้างล่างจะเหมือนเท้าช้าง
เอาช้าง
อันนี้เราเสียบกิ่ง
อ๋อ
เรามาตอนแรกเรามาปลูกส้มสีทอง
ส้มสีทอง
ต่อมาปี 42 เรามาตัดส้มสีทองออก
ปี 42 ตัดส้มสีทองออก
เอาธนาธร number one มาเสียบ
หน้าตอนน้ำมันวันโอ้
ต่อมาปี 46 เรามาตัดธนาธรออกเอาสายน้ำผึ้งมาเสียบ
แสดงว่า ต้นของ
นี่คือสายน้ำผึ้ง
ส้มสีทองมันแข็งแรง
แข็งแรง
3สายพันธุ์ในต้นเดียวกัน
เหมือนที่คำตะโก
เป็นแม่พันธุ์ที่ดีอะไร
นะคะ
ต้นตะโก
แม่
ค่ะถ้าท่านเสียบที่บ้านของท่าน2 ปี 3 ปีไม่ติดเสียบหล่นเสียบหล่น
เสียบหล่น
ปรึกษาธนาธรได้นะคะ
บริการเสียบฟรี
บริการเสียบฟรีค่ะ รับรองไม่มีโรค30 บาทรักษาทุกโรค ค่ารถ15 บาทค่าเรือ15 บาททั้งรถทั้งเรือ30 บาทค่ะ ค่ะต้นตอข้างล่างส้มสีทอง ตรงกลางลำต้นธนาธร number one สามารถหาอาหารมาเลี้ยงลูกได้แข็งแรง กิ่งก้านสาขาและลูกคือสายน้ำผึ้ง
การสาขาและลูกคือสายน้ำผึ้ง
ค่ะอันนี้3สายพันธุ์ในต้นเดียวกัน
โอ้
ตระกูลของส้มนี้เสียบกันได้หมดนะคะ ถ้าที่บ้านของท่านมีมะนาวมะกรูดท่านจะเอาสายน้ำผึ้งไปเสียบก็เป็นสายน้ำผึ้งค่ะ
อ๋อ